พบกับรายการทอล์กกัน พบกับรายการทอล์กกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็ยังเจอกับพี่ Bogus ในรายการทอล์กกันนั่นเองค่ะนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเทศกาลนะคะสำหรับสาวๆที่จะ Road to Miss Tiffany นะคะ Universe 2025 นั่นเองค่ะวันนี้หนึ่งสาวของเรานะคะเป็นที่จับจ้องในสื่อและที่สำคัญเธอเคยสร้างตำนานกลายเป็นไวรัลไปแล้วนั่นเองค่ะนะคะสำหรับนางงามที่เป็นสาย speed วันนี้เขาอยู่กับเราแล้วค่ะขอต้อนรับน้องน้ำฟ้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสสวัสดีค่ะ
แล้วเราจะบอกเลยว่าเราเพิ่งสัมภาษณ์กับน้ำฟ้าเป็นจริงเป็นจังวันนี้เนาะนะคะ
ตื่นเต้น
เจ้าของวลีเด็ด
ดินยะลา
เจ้าของวลีดินยะลาก็กับดินพัทยาก็คือดินเดียวกันเป็นคำตอบที่ทำให้เราเนี่ย ได้คว้าตำแหน่งรอง MissTiffany Universe ปี 2022 คำถามแรกที่ทุกคนต้องถามเลยกลับมาทำไมใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ก่อนคำถามแนะนำตัวกับแฟนๆก่อนกันกับน้ำฟ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำฟ้าณพิชญาพิมพ์ปรุค่ะดินยะลาก็สีเดียวกับดินพัทยาค่ะ
แน่นอนแต่ว่ากลับมารอบนี้กับความมั่นใจกับความสวยที่เปลี่ยนไปสวยขึ้น
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หุ่นดีขึ้นตอนนั้นในปี 2022 แล้วก็กลับมาในปี 2025 หลายคนก็ต้องถามว่า เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสูงสุดแล้วนะกลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟ้า
หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ประมาณนั้นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
จากสถานการณ์ที่ไปเจอมา มันเลยทำให้ฟ้ารู้สึกว่าการเป็น
ค่ะ
MissTiffany มันไม่ใช่เฉพาะตัวเราเท่านั้นฟ้ายังทำอย่างอื่นให้กับคนอื่นได้อีกมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ฟ้าเป็นคนที่มากกว่าคนที่ใส่มงกุฎได้ แต่ความรู้สึกนั้นจะรู้สึกไม่ได้จนกว่าเราจะได้เป็นคนที่ใส่มงกุฎเองค่ะพี่บุ๊ค
อืม ค่ะขออนุญาตย้อนไปถึงในปี 2022
ค่ะ
ก็ถือว่าตอนนั้นก็มาแบบสวยจบครบฉลาด ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ยังมีอะไรที่ยังผิดพลาดอยู่
ขอบคุณค่ะ
ยังจำได้ไหมว่าเราจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรในปีนั้นอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงว่ามีความผิดพลาดไหมฟ้าพอใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าถามว่าตรงไหนมันยังไม่สมบูรณ์ดีกว่าเนาะมันเป็นอะไรที่ฟ้าช่วยตัวเองทั้งหมดค่ะ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่แต่งหน้าผมชุดการเก็บตัวความ perfect มันเลยออกมายังไม่ได้ 100% เป็นเรื่องปกติที่เขาจะพิจารณาอะไรที่มัน
ค่ะ
perfect กว่า
อ
อันนี้ต้องเข้าใจอืย่างหนึ่งนะ
มค่ะ
น้องกวางมีความที่พร้อมสวยสับอย่างที่ทุกคนเห็น
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสให้กลับมาทำให้มันสมบูรณ์ ให้เปอร์เซ็นต์มันสูงขึ้นกว่าเดิมได้ฟ้ายังอยากกลับมาค่ะพี่
คิดว่าในปีนั้นเราเป็นตัวเต็งไหม
ยังไม่คิดค่ะ
เพราะเราจำได้ว่า เฮ้ยน้ำฟ้าเข้ามาอ่ะ10เนาะ10แล้วเหลือ5ใช่ไหมเออเหลือ 6
6 ปีนั้นของหนูเป็น top 6ค่ะ
6แล้วก็เข้ามาเป็น3
3
แล้วเสียงกรี๊ดเริ่มดังสนั่นเริ่มดังสนั่น
เริ่มดังขึ้น
แล้วก็มันยิ่งกรี๊ดยิ่งกว่าเดิมตอนที่เราได้ตอบคำถาม
ใช่ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าอยากให้น้ำฟ้าได้จับไมค์กลับมาในปีนี้เตรียมตัวอะไรยังไงคะฟ้า
ในปีนี้นะคะ ถ้าเรื่อง performance ก็ฝึกเพิ่ม
ค่ะ
เรื่อง performance สุขภาพ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเก็บตัว
ค่ะ
ชุดหน้าผมต้องได้ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
จะไม่เย็บชุดก่อนขึ้นเวทีแล้ว
จะไม่แล้ว จะไม่ต้องมานั่งตะบี้ตะบันทำเองแล้ว
เพราะว่าปีนั้นเป็นทั้งนางงามแล้วก็ต้องทำตัวเองทั้งชุดอะไรอย่างนี้แต่ปีนี้คือพร้อมเสร็จสรรพ
พร้อมเสร็จสรรพ
เป็นแบบที่ฟ้าอยากจะเป็นในทุกเวอร์ปีนี้คือมาหมดเลย
ค่ะ
ค่ะแน่นอนหลายคนอยากรู้จักน้ำฟ้า น้ำฟ้าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ค่ะ ส่วนตัวแล้วฟ้าเป็นคนอำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ สาวใต้ 100%
สาวใต้ 100%
ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนสงขลา คุณแม่เป็นคนมหาสารคามค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อาชีพที่ทำอยู่ฟ้าเป็น makeup ค่ะ beauty consult กลุ่มความหลากหลายที่ต้องรับการผ่าตัดแบบซ้ำซ้อน
ค่ะ อ
แล้วก็เป็นตัวแทนน้ำจิ้มหมูกระทะที่บ้านที่ทำอยู่หมายเรื่องบนเตาค่ะ
ืม อ๋อ เป็น CEO สาวสวยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า
เฮ้ย
Beauty Blogger แล้วก็เป็น Makeup Artist
ค่ะ
อู้ทำหลายอย่างมากเลย
Beauty Consult Beauty Consult
Beauty Consult ก็คือเป็นที่ปรึกษาความงามเหรอเขาเรียก
ใช่ค่ะ แต่หนูจะอยู่ในกลุ่มคนที่มีปัญหามาค่ะ
ค่ะ
ที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะ
อ๋อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ จะเป็นกลุ่มที่จะต้องรับการผ่าตัดในการแบบแก้ไข
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นตีบตันบริเวณช่องคลอด
อ๋อ
กลุ่มทาน ผู้หญิงที่จะต้องทำการพูดง่ายๆ คือเหมือน renovate บ้านใหม่ของเรา
อ๋อเอาอย่างนี้ถ้าพูดเป็นภาษาที่เราเข้าใจก็คือว่าการเป็น LGBT
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เขามีการแปลงเพศ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วบางคนไม่ได้ใช้หรือว่าบางคน เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาใช้ในเรื่องของการต่อท่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้จะปรึกษาใคร
ใช่ค่ะ
หรือบางทีบอกพี่แปลงมาแล้วนะพี่ไม่เคยใช้เลยทีนี้พี่ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องมาปรึกษาฟ้าว่ามันจะต้องทำยังไงต่อ
ค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีเคสนี้อยู่มากเลยค่ะพี่โบกัสแล้วก็ไม่ค่อยมีใครออกมาพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ
เอาเหรอ อาย
ไม่ใช่ไม่มั่นใจ
อ่ะสมมติเนี่ยพี่ทำมาแล้วฟ้าพี่ไม่ได้ใช้พี่อายจังเลยแล้วพอพี่ลองใช้แท่งแก้วดูปรากฏว่ามันไม่สำเร็จแล้วมันเจ็บมันทรมานแล้ว
ใช่ค่ะ
มันจากการที่เรามีความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากเป็นผู้หญิงแต่พอสุดท้ายแล้วพอเราได้เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้วมันกลับทำให้เราทุกข์ก็มาคุยกับฟ้าได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อ
เคสนี้รวมไปถึงผู้หญิงด้วยค่ะ
ผู้หญิงก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเหรอใช่ไหม
ก็มีค่ะในการทำแบบ repair
อ๋อ
แล้วก็ภายนอก
ความสุขที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ consult กับพวกเขาเหล่านั้นแล้วเขาได้แก้ไขแล้วกลับมาเป็นอีกคนหนึ่งในเวอร์ชันที่ปกติเรารู้สึกไงฟ้า
มีความสุขมากส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นฐานของปัญหาครอบครัวโดยเฉพาะผู้หญิง
อื ม
บางคนไม่กล้าพูดแต่เขาไว้ใจหนูได้ในการพูดหนูก็จะหา
ค่ะ ค่ะ
จุดตรงกลางปัญหาของคุณคืออะไรคุณหมอทำได้ตรงไหนก่อนที่จะส่งต่อไปหน้าที่ให้คุณหมอ
อ๋อ ค่ะ
ข้อดีคือหนูทำงานร่วมกันกับคุณหมอสูตินรีเวชที่เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้เฉพาะคนที่ศัลยกรรมอย่างเดียว มันพ่วงไปกับอาการอื่นด้วย
ทำไมเราถึงสนใจเรื่องพวกนี้อะคะฟ้า
หนูเป็นเริ่มจากคนที่เป็นลูกค้าคุณหมอก่อนค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสแบบแนะนำใครได้อะไรแบบนี้ค่ะก็ไปทำแล้วก็ที่ไปทำนี่คือเป็นอาชีพนะคะแต่หนูไม่ได้รับเงินเพราะว่าหนูขอที่จะไม่รับ
ค่ะ เหรอ
ถือเป็นการช่วยคนอื่นด้วยค่ะ
ขนลุก
เพราะหนูรู้สึกว่า
มันเหมือนกับว่าเราหาเคสให้คุณหมอนั่นแหละ
ถ้า ใช่แต่ของหนูคือ มาก
ทำการกุศลล้วนๆเลย
มากมากกว่านั้นเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเคสส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงมากกว่าค่ะจะเป็นผู้หญิงด้วยเขาจะได้แบบมีชีวิตคู่ที่น่ารักขึ้น
ค่ะ อืมเรื่องบนเตียงอ่ะพูดได้พูดได้
เรื่องเรื่อง ใช่ เพศสัมพันธ์ของคนสองคนก็จะดีขึ้นมันเพิ่มความรักของคนของคนแบบเต็มที่อิ่ม
ค่ะ อย่ามองเรื่องใกล้ตัวให้เป็นเรื่องไกลตัวเพราะสุดท้ายแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเพียงแค่คุณไม่กล้าพูด
ใช่ ไม่กล้าพูดถูกต้องถูกมากเลยค่ะแม่
ถูกไหม แล้วสามารถหยิบประเด็นพวกนี้ขึ้นมาหยิบยกอยู่บนเวทีระดับประเทศแบบนี้ได้ไหมเพราะเราจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงอะไรอย่างเงี้ยฟ้า
ได้ อืม ได้ค่ะได้ไปรวมไปถึงผู้ชายที่มีเนื้อหน้าอกเยอะมากจนเกินไปเหมือนคนที่เล่นออกกำลังกายมากจนเกินไปค่ะแล้วก็จะมีภาวะที่มีฮอร์โมนก็คือเหมือนมีเต้านมใหญ่ไปเคสนั้นก็
อ๋อ เหมือนพี่เคยแอบกินยาคุมแม่ตอนเด็กแล้วอยู่นมพี่ก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เคสนั้นก็เอามาผ่าตัดลดขนาดหน้าอก
อ๋อ อ๋อ
มีทั้งผู้ชายมีทั้งทรานที่เป็นแบบ
ค่ะ
พี่ที่เป็นทอมก็มาทำ
อ๋อเขาเรียกว่าตัดหน้าอกอะไรออกไปก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของการเป็นนางงามของฟ้าในวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำอะไรอีกนะคะเมื่อกี้เห็นบิวไอ
makeup artist ค่ะ
ก็คือเหมือนช่างแต่งหน้า
ใช่ค่ะ
คืองานที่เราถนัดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะทำมาประมาณ15ปีแล้วค่ะพี่วง
โอ้โห
พอๆกันเลยค่ะกับตอนที่ประกวดเริ่มพร้อมๆกันเลย
แปลว่าเราชอบความสวยความงาม
ชอบ ชอบหนูเริ่มจากการเป็นช่างแต่งหน้าก่อนที่จะมาเป็นนางงามค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออวันนี้เราเป็นนางงามเราแต่งหน้าตัวเองได้
หนึ่งอย่าง ได้
ค่ะแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ขายน้ำจิ้มหมูกระทะ
บ่ายเรื่องบนเตาค่ะ
ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ก็คือขายเฉพาะร้านนั้นหรือขายทั่วไทยเลย
จัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ก็คือถ้าคุณอยากกินน้ำจิ้มหมูกระทะก็ติดต่อน้องฟ้าได้เลยเลือกขายของให้ฟ้าก่อนนะคะอ่ะถามหน่อยจุดเริ่มต้นของการเป็นนางงามฟ้า
ได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
คือเราเป็นนางงามเดินสายมาก่อน
ใช่ค่ะ
เป็นนางงามเดินสายสู่เวทีระดับประเทศมันมีความแตกต่างอย่างไรดีกว่า
ต่างบริบทมันต่างกันค่ะ pattern มันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
เรื่อง mindset คำพูด performance ทัศนคติมันจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องเฉพาะถ้าเป็นนางงามเดินสายคือเราจะประกวดที่ไหนทำความรู้จักที่นั่นแต่พอเป็นบริบทเวทีใหญ่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ความสวยความสูงหุ่นดีหรือเปล่าใช่ไหม
พัฒนาการไปเรื่อยๆ
อืม
ไอ้ body ยังไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ความสวยเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามสเกลของวิทยาการทางการแพทย์
ค่ะ แล้วอย่างตอนมาประกวด MissTiffany ปีนั้นปีแรกของเรา
<laughs> ปีไหนคะ
ปี 2022หรือเคยมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วย
ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
มากี่ปี
ทั้งหมดถ้าจำได้ว่าหนูกดใบสมัครส่ง MissTiffany มาทั้งหมด6ครั้งค่ะแม่
6 ครั้ง
6ครั้ง
ขึ้นเวทีทั้งหมด
3ค่ะ
3ครั้ง
มี19 22และครั้งนี้ค่ะ
อ๋อในเวอร์ชั่นนี้คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไหมคะฟ้า
ที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ถามว่าที่สุดไหมคงจะไม่เพราะหนูยังมีชีวิตต่อมันจะ
มาด้วย energy แบบล้นเปี่ยมเลย และอย่างที่บอกไปว่าพอเรากลับมาในปีนี้เนาะจำได้ก็เคยมี MissTiffany ที่เคยได้รองอันดับหนึ่งแล้วกลับมาประกวด
ค่ะ
แล้วก็มง
ค่ะ
มี
มีค่ะมีจากสถิติแล้วมีทั้งหมด3
ค่ะ ค่ะ
มีพี่ไก่โต้งค่ะ
เออใช่พี่ไก่โต
มีน้องร็อกขวัญลดา
้ง เออใช่แล้วขวัญระดา
แล้วก็จะมีน้ำฟ้าณพิชยาคนที่ 3
นี่ ไงเออ แล้วปีนี้เรามีโปรเจกต์กับภารกิจ MissTiffany อย่างไร สมมติว่าวันนี้เรามีมงลงหัวแล้ว เพราะว่าเราจำได้ว่าปี 2022 เนี่ย ฟ้าเอาตัวเองสื่อสารออกมาถึงคนกลุ่ม
ค่ะ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเออมันเป็นกระบอกเสียงที่ดีมากๆ แม้แต่ในเรื่องของชุดราตรีที่ฟ้านำเสนอในปีนั้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ปีนี้ล่ะคะฟ้า
ปีนี้ใช่ไหมคะถ้าณพิชยาพิมพ์ปรุคนนี้ตามด้วยนามสกุลกลายเป็น
ค่ะ
MissTiffany 2025
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำแล้วก็สานต่อไว้เลยก็คือกลุ่มลูกเซา เป็นคำที่ผวนมาจากคำว่าลูกสาว
ลูกอะไรนะ
ลูกสาว แต่เราเปลี่ยนเราพูดให้มันดูแบบอินเตอร์นิดนึงคุณแม่แบบลูกสาว
ลูกสาว ค่ะ ลูกสาว
ลูกสาว กลุ่มนี้เป็นกลุ่มองค์กรอิสระที่ทำร่วมกับกลุ่มลูกเหลียงที่ยะลาค่ะ
อ๋อมันมี
มี
ค่ะก็เป็นกลุ่ม LGBT
เรา ใช่คนที่เป็นประธานกลุ่มเป็นผู้หญิง
ค่ะ
พี่ชมพู่
ค่ะ
เราทำงานที่ดูแลเคสน้องที่มีปัญหา
อืม
คนที่ว่างงานถูกการปฏิเสธไม่ได้ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ไม่ได้ดูเฉพาะกลุ่มชานอย่างเดียวค่ะรวมทั้งหมดเลย
ค่ะ
LGBTQ ใครที่มีปัญหากลุ่มนี้เราจะรับน้องทั้งหมด
อ
แล้วก็มาหาตรงกลางกันว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไง
ืม
มีโอกาสให้น้องมีงานทำได้ไหม ใครเจอปัญหาอะไรมาบ้าง รวมไปถึงผลกระทบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ขนลุกคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าคนทราบดีว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นจังหวัดของมุสลิม
ค่ะ
แล้วก็การที่เราเป็น LGBT ในศาสนาที่เข้ามามันก็เลยทำให้ในเรื่องของการยอมรับตัวตนมันยากมาก
ยาก
แต่ว่าวันนี้เราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พยายามออกมาบอกเล่าเรื่องราวให้กับกลุ่ม
ใช่
LGBT กลุ่มนี้
ค่ะ
ให้เขาได้มีตัวตน
มากยิ่งขึ้น
มากกว่าเดิม มันมีไหมฟาร์มพี่ขอถามแบบ มันมีน้องๆหลายๆคนที่เป็นกลุ่ม LGBT ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ เขายังต้องรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาจนหนึ่งเขาต้องปกปิดเขาต้องเพราะการยอมรับกับครอบครัวแล้วก็สังคมที่เขาอยู่อะไรเงี้ย
มีค่ะ สุดท้ายแล้วมันเป็นดุลพินิจของแต่ละคน
ค่ะ
ใครที่ออกมาพูดเราพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ
อืม ค่ะ
อย่างน้อยการได้เล่ามันคือการแบ่งปันมันคือแชร์แล้วค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ ยังใช้ระบบวิถีชีวิตแบบเดิมในสิ่งที่เขาถูกสอนแล้วก็เรียนรู้ถูกเลี้ยงมา
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าเลยมองว่าปัญหามันมีอยู่ทุกที่ไม่ใช่เฉพาะ3จังหวัด แต่ที่ทำไมถึงจะต้อง represent ตรงนี้ เพราะว่าที่นั่นมันคือบ้านฟ้า
ค่ะ
ตรงนั้นคือเพื่อนฟ้า ตรงนั้นคือสังคมของฟ้า
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่มีฟ้า
อืม
แล้วถ้ามีฟ้าเขาก็จะต้องดีกว่าเดิมได้ค่ะ
เหมือนเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้กับทุกคนแต่ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมว่าเราจะไม่ดราม่าเพราะเราจะไม่ก้าวล้ำกับคำว่าศาสนา
ประมาณนั้นใช้คำนี้ก็ได้ สนา
เพราะเราเข้าใจในบริบทที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่เราต้องยอมรับว่าในสังคมไทยในปัจจุบันก็มีพวกเราแบบนี้นี่แหละเราก็เลยต้องขอใช้สิทธิ์ของเราออกมา
ถูกต้องค่ะ ออกมา
วันนี้พอเราได้เป็นตัวแทนอยู่บนเวทีระดับประเทศพอเราได้พูดออกมาฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะเดินตามรอยเขาแบบนี้ในสิ่งที่มันสามารถทำได้จริงๆ
ค่ะ
ค่ะมีความสุขแค่ไหนคะวันนี้เราได้แบ่งปันออกไปจากตัวตนของเรา
เหมือนคนเราที่เคยมีอะไรกดดันอยู่ในใจอะค่ะ วันหนึ่งเหมือนมันยกภูเขาออกจากอก แต่ภูเขาของฟ้าคือมันไม่ได้แค่ก้อนเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันหลายๆคนหลายๆก้อนรวมกันมา แล้วพื้นที่ที่เรายกออกมาจากอกนั้นมันกลายเป็นพื้นที่ที่เรากว้างขึ้น ทำให้เรามีเพื่อนมากขึ้น
อืม
สังคมเรามากขึ้น
ค่ะ
บางคนพอรู้จักตัวเองอะค่ะ เขาสามารถทำอะไร ที่เขาถนัดกว่าเดิมได้ แล้วพอวันหนึ่งที่เขามีโอกาสช่วยคนอื่นได้ ความช่วยเหลือมันกระจาย
อืม
มันแตกออกมาเป็นเหมือนแยแมงมุมอะค่ะแม่
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้เลย แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราเริ่มจากวันนี้ ฟ้ารู้สึกว่ามันเปลี่ยนสังคมได้โดยทันที
ค่ะ เออนะคุณผู้ชมค่ะพูดแล้วมันอาจจะซีเรียสสักนิดนึงแต่ว่ามันคือเรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากๆค่ะนะคะแน่นอนว่าวันนี้กลับมาค่ะนะคะน้ำฟ้ากลับมาในเวอร์ชันนี้เนี่ยเอาพูดตรงๆนะเราก็คุยกันในกลุ่มเพื่อนๆที่ทำเพจนางงามเนาะ
เรื่องจริง เรื่องใกล้ตัว ค่ะ ค่ะ
ทุกคนคาดหวังกับฟ้าหมดเลย
ใช่
ทีนี้ฟ้าจะต้องทำอะไรให้เห็นมากกว่าที่เราเคยเห็น
หนูเข้าใจได้
การเตรียมตัวหลังจากนี้จะต้องทำการบ้านเยอะกว่าเดิมไหมครับฟ้า
ก็ค่อนข้างจะเดิมมากกว่าเดิมเลยค่ะ อย่างน้อยก็คือ 2 เท่า
ค่ะ
เพราะว่าเราเอามาตรฐานของปี 2022 มาวัดไม่ได้
เรื่องการเดินเราไม่ห่วง
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ค่ะ
สเกลของเวทีมันสูงขึ้น
อ่า
มาตรฐานในการทำกิจภารกิจหรือ challenge ทุกอย่างมันสูงขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือเด็ก
อืม
gen ใหม่ที่เกิดขึ้นมา
กลัวไหมฟ้า
ไม่กลัว
ค่ะ
แต่ก็จะประมาทไม่ได้ ถ้าอยู่ในบริบทที่ไม่ได้ประกวด ฟ้ายอมรับว่าฟ้าเรียนรู้กับเขาได้ แต่ตอนนี้คือเราอยู่ในสถานะเดียวกันคือผู้เข้าประกวด
ค่ะ ประกวดทุกคนคือเพื่อนกันในกอง
เพื่อนกันในกองเพราะฉะนั้นคือจะให้ฟ้าไปเหมือนเขาหรือเขามาเหมือนฟ้าไม่ได้
ค่ะ
เราต้องแชร์กันแล้วก็ต้องเรียนรู้กัน
แต่กลับมารอบนี้ฟ้าก็ยังยึดพื้นที่สื่อได้เหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณ
ก็ยังเห็นพี่ๆสื่อหลายๆคนก็ cheer up รู้สึกไงคะฟ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ยังแบบยังมีพื้นที่นี้ให้ฟ้าอยู่เสมอ ขอบคุณที่ยังเห็นถึงศักยภาพหรืออะไรบางอย่างในตัวฟ้านะคะ ฟ้าขอบคุณทุกๆสื่อเลยขอบคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ยังนึกถึงหนูยังให้พื้นที่หนูออกมาพูดถึงความรู้สึกข้างใน
ค่ะ
ว่าทำไมเพราะอะไร เครียดไหมกดดันไหมอะไรแบบเนี้ย หนูเข้าใจได้
แต่เราก็ยังกลับมาในสาย speed เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมยังเป็นข้อดีเดิมอะค่ะ <laughs> เพราะว่า
ค่ะ <laughs> ยังกลัวใครไหมเอา34ท่านในปีนี้เนาะแต่ละคนเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่ามาในหลากหลายเวอร์ชั่นมาก
ทุกคน มากค่ะ ทุกคนมี story ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เรา present ไปแล้วมันเป็นตัวเรามากแค่ไหน inner ข้างในมันคือใคร
ค่ะ
แล้วใครจะซื้อเราใครจะ choose เราแค่นั้นเองค่ะคุณแม่
อืม หลังจากนี้สมมติถ้าวันนี้เรามง MissTiffany สิ่งแรกที่อยากทำคือ
สิ่งแรกที่อยากจะทำอยากกลับมาที่สตูคุณแม่มาขอถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อนได้ไหมคะ
<laughs> มาเจอกันนะมาเจอกัน
เจอกันนะคะ สิ่งแรกที่ทำหนูบอกแล้วว่าหนูสัญญากับน้องๆไว้ จะลงไปที่ศูนย์อำนวยการปฏิบัติชายแดนภาคใต้คือสวต
อ๋อก็คือที่
ที่ตรงนั้นเลย ที่ยะลาเลยใช่ค่ะ
ยะลา ค่ะ
ตัวฟ้าจะกลายเป็นน้ำฟ้าณพิชญาพิมพ์ปรุ MissTiffany 2025
ค่ะ
เอาทุนการศึกษาไปให้น้องๆกลุ่มความหลากหลายที่ยังขาดอยู่ที่นั่น
อ๋อแปลว่า
ที่ทำงาน
เขายังต้องการทุนการศึกษาด้วย
ยังอยู่ เพราะบางคนก็คือระบบการศึกษาคือไม่ได้เข้ามาเรียนในเมือง
ค่ะ ค่ะ
หนูก็จะเอาทุนนั้นไปให้
อื
จากทุนทรัพย์ที่หนูได้
ม
เอาไปให้น้อง
ค่ะ
เพราะว่าน้องคนนั้นก็คือยังอยู่ในกลุ่มลูกเซาที่เรา
อ๋อเยอะไหมคะฟ้า
consult แล้วดูแล ปีหนึ่งในโครงการหนูไม่แน่ใจว่ากี่คน แต่เท่าที่รู้คือในแต่ละปีมีรายชื่อมาไม่ต่ำกว่า100 ปีที่หนูทำโครงการมันตกเฉลี่ยแล้วอยู่ที่400เกือบ500 กว่าคน
ค่ะ โอ้โห ก็ถือว่าวันนี้เราก็อยู่ในฐานะไอดอลของพวกเขา วันนี้เราก็คือมาเพื่อความหวังแล้วก็มงกับ passion ที่แรงกล้า ค่ะนะคะอ่ะวันนี้สมมติว่า แฟนๆนางงามเขาอยากจะฟังอะไรจาก
ว่าไม่ผิดที่ทุกคนคาดหวังแต่อย่างหนึ่งที่อยากขาดเลยก็คือยังเชื่อมั่นในตัวฟ้าและส่งกำลังใจให้ฟ้าเสมอ ฟ้าเชื่อว่าพอถึงเวลาจังหวะที่เราจะได้พูดว่าเรามาทำอะไรและเพื่อใครเราจะได้รู้ว่าภาคต่อของดินยะลาครั้งที่แล้วเรามาทำไม
มีภาคต่อแน่นอน
มีภาคต่อแน่นอนค่ะเพราะว่าที่มาที่ไปทุกอย่างมันมีจุดเริ่มต้น
ค่ะ
มันมีต้นสายปลายเหตุทั้งหมดน้ำฟ้าณพิชญาพิมพ์ปรุคนนี้ก็ยังจะทำเพื่อทุกคนอยู่เสมอค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมขณะล่าสุดปล่อยภาพชุดว่ายน้ำออกมาแล้วก็ปล่อยชุดราตรีออกมาไฟลุกมากขนลุกมากแล้วเดี๋ยวเตรียมปล่อยของออกมาเรื่อยๆ
มีค่ะหนูถ่ายไว้ทั้งหมด5เซตเอาไว้ให้ทุกคนตื่นเต้นไว้ได้เลย
ค่ะ
วัดชีพจรเจาะน้ำตาในเลือดไว้ได้เลยค่ะ
นี่ไงก็ต้องรอดูเพราะว่าเขาจะเก็บตัวนะคะตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นไปแล้วก็ติดตามพวกเราได้นะคะเราก็จะนำเสนอเรื่องราว
ค่ะ
พิชยาพิมพ์ปรุเลย
ค่ะ
สามารถเข้ากันมาได้
ค่ะ
อีก2คนด้อมจะเต็มแล้ว <laughs> เข้ากันมา support
หนูขอเป็นสถิติคนแรกที่แบบ limit ด้อมเต็มได้ไหมคะ
แต่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยจะต้องมี skill ในเรื่องของ business
ค่ะ
ยังไงครับฟ้าเราต้องไลฟ์สดขายของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างค่ะเป็นหนึ่งแคมเปญที่ทำร่วมกับสปอนเซอร์
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะตัวฟ้าเท่านั้นนะคะน้องๆอีก34คนแฟนคลับใครพื้นที่ใครพื้นที่มันแต่ขออย่างเดียวคือช่วย support ทุกคนด้วย
อุดหนุนกันคนละนิดคนละหน่อย
กิจ คนละหน่อยถือว่า
ขายได้ถือว่าเฮ้อะไรเงี้ยใช่ไหม
เฮ้ ไม่ได้เป็นข้อจำกัดว่าจะต้องกี่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรม
ค่ะนะคะก็มา support กันนะคะ
ก็ happy ดีค่ะคุณแม่ ก็ล่าสุดก่อนที่จะขึ้นมาที่นี่ก็ทั้งคุณแม่ทั้งแฟนของคุณแม่ทั้งคุณป้าเป็นคนขับรถมาส่งหนูที่สนามบิน
ค่ะ อ๋อ มองความรักของ LGBT
ข้ามไปอีกหนึ่ง step เป็นสังคมแห่งความเท่าเทียม
ค่ะ
รักของทุกคนเท่ากัน
ค่ะ
ใช่ฟ้ามองว่าตอนนี้คืออย่างน้อยทุกคนจะได้แสดงออกแบบเต็มที่เนาะฉันจะจับมือกับใครก็ได้แล้วไม่มีใครว่าฉันจะถ่ายรูปกับใครแล้วก็ไม่มีใครคอมเมนต์ในด้านลบ
อ่า
ชีวิตของทุกคนมีความสุข
แล้วอย่างล่าสุดเลยที่เขาเพิ่งประกาศ อืม
สมรสหรือไม่สมรสแต่สุดท้ายคือเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ดีกว่าค่ะแต่ตอนนี้ดีค่ะอย่างน้อยก็คือเป็นเรื่องเป็นราวมีกฎหมายรับรอง
ค่ะ นี่ไงคุณผู้ชมค่ะเราถึงบอกว่าบางทีเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องการ leader หรือว่าผู้นำเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขามีความสุขในสิ่งที่เป็นแล้วก็เขาเป็นตัวตนในสิ่งที่ทุกคนยอมรับนะคะแล้วก็คนรอบข้างก็ happy เช่นเดียวกันอย่าลืมคุณผู้ชมค่ะเข้าไป support น้ำฟ้า ณพิชญานะคะเพราะว่าวันนี้เขา Road to Miss Tiffany นะคะการกลับมาในครั้งนี้ของเขายิ่งใหญ่มากๆนะคะเพราะฉะนั้นมงจะลงหัวหรือไม่นะคะอยู่ที่แฟนคลับทุกคนด้วยเช่นเดียวกันอ่ะน้ำฟ้าฝากช่องทางทุกช่องทางหน่อยค่ะ
ค่ะฝากทุกคนนะคะช่วย support ฟ้าเป็นกำลังใจนะคะได้ทุกช่องทางบนแพลตฟอร์มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะคะน้ำฟ้าณพิชญาพิมพ์ปรุเลยค่ะหนูติดแฮชแท็กแล้วขึ้นง่ายๆ
ง่ายๆเนาะ ค่ะ ค่ะ
กดในแพลตฟอร์มไหนก็ขึ้นแน่นอน
แล้วง่ายที่สุดคือทุกครั้งที่เขาลงเราเพียงแค่แชร์แค่นั้นเองมันก็ถือว่าทำให้เขาเนี่ยไปสู่มงใหญ่ได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณน้ำฟ้านะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักสู้นะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองค่ะแต่เขาสู้เพื่อคนข้างหลังอีกหลายๆคนนะคะอ่ะวันนี้คุณผู้ชมค่ะฝากติดตามนะคะรายการทอล์กกันด้วยค่ะนะคะแล้วก็วันนี้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกท่านต้องลาชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการทอล์กกัน